สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงดาปณีกลิ่นเกษรมาจากโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัชชาประเสริฐสังมาจากโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ
อ่า วันนี้จะมาแสดงอะไรครับ
ชุดฟองน้ำกลมสี่เหลี่ยมค่ะ
กลมเป็นสี่เหลี่ยมออกฟองน้ำมายากลกลมเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะเรามาดูกันนะครับ อ่าเพื่อนๆดูนะครับ ดูเพื่อนเราแสดงไหนดูซิ
มีฟองน้ำอยู่สองอัน
มีฟองน้ำอยู่สองลูกนะครับ อ่ะแล้วยังไงเอ่ยอ่ะแบมือลูกแบมือกำไว้ครับกำไว้กำไว้อ่ะเป่าคาถาทีหนึ่งจากฟองน้ำหนึ่งลูกครับ ก็กลายเป็นสองลูกแล้วใช่ไหมครับ อ่ะแล้วไงต่อครับ
มาลูก
เอาหยิบมาลูกหนึ่งนะครับ นี่หยิบมาลูกหนึ่งแล้วครับ นี่นี่นี่เอาใส่ไว้ในมือครับ นี่ตอนนี้ในมือเพื่อนตอนนี้มีกี่ลูกครับสองลูกใช่ไหมลูก ดูนะครับ นี่ จากฟองน้ำก็กลายเป็นสี่เหลี่ยมแล้วครับ ไม่ตบมือให้เพื่อนหน่อยเหรอ นี่ ไหนจากชื่ออะไรอีกทีสิ
ดาปณีกลิ่นเกษรค่ะ
จากโรงเรียนอะไรครับ
พระตำหนักสวนกุหลาบ
อ่าบ๊ายบายเร็ว